ปาดพ่อกับลูกพุ่นน่ะเพิ่นพากันกิน <laughs> เพิ่นพากันส้มแข้ว <laughs> มานั่งอยู่ฮ่มไผ่ข้างบ้าน โอ้ย เทิงแซ่บเทิงส้มว่าซั่น โอ้ยเทิงแซ่บเทิงส้มบ้านๆเด้อจ้านี่ เพราะเพิ่นอยากอายเพิ่นถอดเสื้อเพิ่นว่า บ้านๆเด้อจ้า <laughs> ชนแก้วแล้ววะชนแก้วกันแล้ววะ โอ้ แซ่บบ่อีหล่าแซ่บบ่ลูก บักกอกแซ่บบ่จ้า
จ้าจ้า
แซ่บจ้าส้มส้มหวานหวานส้มส้มฝาดฝาดว่าซั่น ตอนแม่แพ้ท้องแม่มากินบักกอกอันนี้ละมุ
ทำไม
มันเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บๆเด้ แม่ฝากพ่อไปซื้อว่าซื้อบักกอกมาให้กินแน่ว่าซั่น พ่อเอาซื้อบักกอกนะมาให้แม่ <laughs> เอ้ยนายเนาะ <laughs> จ๋า
อะไร อะไร พ่อซื้อน้ำอะไรให้แม่